ก็สวัสดีด้วยนะครับทุกคนก็ตอนนี้เราอยู่ในเกม Garena Free Fire นะครับอยู่ในช่อง 9ARMZ นะครับก็วันนี้นะครับมีกิจกรรมเข้ามาใหม่นะครับจะเป็นกิจกรรมชุดผู้หญิงนะครับจะเป็นชุดมาใหม่นะครับก็ก่อนที่เราจะไปสุ่มกิจกรรมกันนะครับก็วันนี้นะครับ Free Fire นะครับได้มีการอัปเดตกิจกรรมเข้ามาใหม่นะครับก็จะเป็นกิจกรรมเส้นทางสู่อนาคตนะครับจะเป็นกิจกรรมที่ต้องล็อกอินนะครับต่อเนื่องนะครับก็มีให้เล่นตั้งแต่วันที่ 15 ถึงวันที่ 23 ธันวาคมนี้นะครับโอเคนะครับกิจกรรมต่อไปนะครับจะเป็นกิจกรรมฝ่ามิติเวลาล่าลูกบากนั่นเองนะครับจะมีให้เล่นตั้งแต่วันที่ 13 ถึงวันที่ 26 ธันวาคมนี้นะครับก็อย่าลืมไปร่วมกิจกรรมกันนะครับโอเคนะครับก็เดี๋ยวเราจะไปสุ่มกิจกรรมกันเลยนะครับโอเคไปดูที่กิจกรรมกันก่อนนะครับโอเคนะครับก็สำหรับกิจกรรมนี้นะครับก็จะเป็นกิจกรรมคล้ายๆกิจกรรมที่ผ่านๆมานะครับก็จะมีคาตานะตัวนี้ด้วยนะครับซึ่งมาในรูปแบบเหมือนเดิมเลยนะครับกับที่คาตานะเคยมานะแต่ว่ามีชุดแถมเข้ามาให้ด้วยนะครับคือที่จริงก็เป็นกิจกรรมของชุดนี้นะครับแต่เป็นคาตานะแถมเข้ามานะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีคาตานะเหมือนพี่นะครับก็รู้สึกคุ้มไปเลยนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับนะครับก็สำหรับ 90% นะครับที่ยังไม่ได้กดติดตามพี่นะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับแล้วก็ 10% ที่ยังติดตามพี่อยู่นะครับฝากกดติดตามใหม่ด้วยนะครับแล้วกดกระดิ่งใหม่ด้วยนะครับเพราะว่าช่วงนี้ YouTube ไม่ค่อยแจ้งเตือนนะครับก็ฝากน้องๆกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งใหม่ด้วยนะครับโอเคนะครับก็เดี๋ยวเราจะสุ่มกิจกรรมกันเลยนะครับโอเคเดี๋ยวขั้นแรกนะครับวิธีการเล่นก็ให้เลือก2ชิ้นออกก่อนนะครับพี่จะเลือกหัวกระต่ายนะครับแล้วก็คาเบล่าออกนะครับ โอเคนะครับถ้าเราเลือก2ชิ้นออกเสร็จนะครับจะต้องทำการสุ่มนะครับก็วิธีการสุ่มนะครับก็สุ่มง่ายๆเลยนะครับครั้งที่1นะครับจะใช้9เพชรนะครับครั้งที่2 99นะครับครั้งที่3 199ครั้งที่4 299จนไปถึง999เพชรนะครับถึงจะออกรางวัลใหญ่สุดนะครับโอเคนะครับก็แล้วแต่ดวงของน้องๆนะครับขอให้โชคดีในกิจกรรมนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มสุ่มกันเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มครั้งที่1กันเลยนะครับ ปึ๊บ ครั้งที่1นะครับ ครั้งที่1ออกอะไร โอเคนะครับก็ออกไปทางด้านของ skin ปืนนะครับก็จะกดเปิดเลยนะครับชึบ ได้มา1วันนะ ครั้งที่2นะครับปึ๊บไป ชึบ ออกไปทางด้านของกระเป๋ากระต่ายนะครับพี่ได้มีแล้วนะครับก็จะได้เป็นทางด้านของโทเค็น5ชิ้นนะครับ ครั้งที่3 ชึบชึบ ได้สเก็ตบอร์ดนะครับพี่ไม่มีนะครับตอนนี้สวยมากเลยนะเห็นไหม โอเคกดต่อไป ครั้งที่เท่าไหร่แล้วทุกคนครั้งที่4หรือเปล่า ครั้งที่4ไม่คุ้มนะครับ ครั้งที่5นะครับครั้งที่5น่าจะออกไม่สัตว์เลี้ยงก็กล่องอันนี้แหละ โอเคครั้งที่6
ตอนนี้เราอยู่ในเว็บ Lawabux นะครับวันนี้เราจะมาสอนเติมเพชร Free Fire ผ่านเว็บ Lawabux นั่นเองนะครับเดี๋ยวให้น้องๆนะครับเข้ามาที่เว็บ Lawabux เลยนะครับอยู่ที่ใต้คลิปนี้นะครับขั้นตอนต่อไปนะครับก็ให้น้องๆล็อกอินด้วย Facebook นะครับก็โอเคแล้วเราก็จะเข้าไปที่เติมเงินก่อนนะครับก่อนที่น้องๆจะเติมเพชรนะครับน้องๆต้องมี point ก่อนนะครับพี่แนะนำให้เติมผ่าน wallet นะครับง่ายสุดแล้วนะครับขั้นตอนการโอนนะครับก็ให้น้องๆโอนผ่านเบอร์นี้นะครับจะเป็นชื่อนี้เท่านั้นนะครับให้น้องๆเช็ครายละเอียดให้ดีนะครับก่อนโอนทุกครั้งนะครับพี่ขอตัวโอนเงินสักครู่หนึ่งนะครับโอเคนะครับหลังจากโอนเงินเสร็จนะครับมันก็จะมีเลขอ้างอิงนะครับให้น้องๆเอาไปกรอกที่ตรงเลขอ้างอิงเลยนะครับหลังจากเราได้เลขอ้างอิงมานะครับแล้วก็เอามากรอกตรงนี้เลยนะครับนี่นะครับวางไปนะครับแล้วก็แจ้งโอนเงิน TrueMoney Wallet นะครับโอเคนะครับหลังจากที่เราโอนปุ๊บเห็นไหมครับเป็นเว็บใหม่นะครับก็จะรวดเร็วทันใจแน่นอนเลยนะครับโอเคนะครับก็เราเข้ามาที่หน้าหลักอีกรอบนึงนะครับแล้วเราก็เลื่อนลงไปข้างล่างนะนี่นะครับก็จะมีจำหน่ายบัตร Garena แล้วก็พวกบัตรเติมเงิน One-2-Call อะไรต่างๆนะครับแต่วันนี้นะครับพี่จะมาเติมเพชร Free Fire นะครับก็เดี๋ยวเราจะเติมเพชรกันเลยนะครับวันนี้เรามีอยู่100 point นะครับแล้วก็จะใช้90 บาทแล้วกันโอเคนะครับก็ให้เลือกจำนวนนะครับเราก็จะเลือก1ชิ้นนะครับปุ๊บเรียบร้อยแล้วก็สั่งซื้อนะครับ ปุ๊บเรียบร้อยนะครับแล้วเราก็สามารถเข้าไปดูที่ประวัติการสั่งซื้อได้นะครับนี่นะครับรอก่อนสักครู่หนึ่งนะครับแอดมินนะครับได้เติมเพชรให้เราเสร็จนะครับมันก็จะขึ้นว่ารายการสำเร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูที่เพชรในตัวละครเลยนะครับว่ามีเท่าไหร่นะก็โอเคนะครับก็เพชรนะครับได้เข้ามาที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็มีทั้งหมด 17,688 เพชรนะครับได้เติม 90 บาทนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่สนใจเติมเพชร Free Fire นะครับพี่ก็ขอแนะนำเว็บ Lawabux เลยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับโอเคนะครับไปดูคลิปกันต่อเลย
ได้ทางด้านของ skin นะครับ skin พี่ไม่มีนะครับก็กดไว้ก่อน ไป น่าจะออกคาตานะหรือเปล่า นี่นะครับก็ได้มาแล้วนะครับสำหรับ skin คาตานะนั่นเองนะครับ กดรับเลย แล้วก็ครั้งสุดท้ายนะครับทุกคนก็น่าจะรู้นะครับว่าคืออะไรนะครับ ก็เป็นทางด้านของเซตมาใหม่เลยนะครับนี่นะครับ สวยไปเลยใช่ไหม กดรับไปเลยเดี๋ยวเราไปกดเปิดที่ห้องแต่งตัวนะครับ โอเคกดรับตัวนี้ก่อน โอเคนะครับก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูทางด้านของชุดก่อนนะนี่นะครับสำหรับชุดนะครับก็จะสามารถแยกได้ทั้งหมด5ชิ้นส่วนนะครับกดรับไปเลยชึบ แล้วก็ได้มาทางด้านของ น่าจะประมาณนี้แหละเดี๋ยวเราค่อยไปดูของที่เราได้มาเพิ่มนะครับนี่นะครับพอเราใส่เต็มเซตนะครับก็จะมีรูปร่างประมาณนี้นะครับแล้วก็ คาตานะนะครับที่เราได้มานะแล้วก็สเก็ตบอร์ดนะครับเดี๋ยวขอดูสเก็ตบอร์ดก่อนนะสเก็ตบอร์ดนี่นะครับสำหรับสเก็ตบอร์ดนะครับสวยมากเลยนะคือเอฟเฟกต์มันไม่ค่อยมีเหมือนคนอื่นนะคือคนอื่นอาจจะมีแล้วนะครับแต่พี่ไม่มีนะไม่รู้ว่ามันอันเก่าหรือเปล่าโอเคเดี๋ยวเรามาดูคาตานะบ้างคาตานะนะครับหลายๆคนอาจจะทำไปแล้วนะครับคือพี่ไม่ชอบนะครับคาตานะตัวนี้นะครับก็เลยไม่เอานะครับสุดท้ายก็เอามาให้พี่จนได้นะครับโอเคนะครับก็แล้วก็อย่าลืมไปเติมนะครับเติมครั้งแรกนะครับ 499 เพชรนะครับจะได้ท่าเต้นตัวนี้นะครับนี่นะครับเท่ไปเลยใช่ไหมโอเคนะครับก็ก่อนที่เราจะปิดคลิปนะครับพี่ก็ขอฝาก clan ของพี่หน่อยละกันนะครับคือ clan ของพี่นะครับจะรับคนอีกแค่ 7 วันเท่านั้นนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูที่ clan ของพี่นะครับนี่นะครับ clan ของพี่นะครับก็จะเป็น clan level 4นะครับคนก็มีอยู่ 10 คนนะครับตอนนี้คือคนพี่จะรับเข้ายากมากเลยนะครับซึ่งอัตราในการรับคนเข้า clan นะครับคือผู้ชายนะครับแต้ม 6,000 บวกนะครับ QDS 5 บวกนะครับก็จะเป็น QDS rank นะครับเล่น 300 เกมขึ้นไปนะครับแล้วก็ผู้หญิงนะครับผู้หญิงพี่จะรับ 4,200 นะครับQDS 5 นะครับก็จะเป็น QDS rank นะครับเหมือนกันนะครับโอเคนะครับสำหรับการ test คนเข้า clan นะครับสำหรับ clan พี่ก็จะ test เป็นโหมด rank นะครับผู้หญิงนะครับจะ test 2 เกมนะครับให้ได้8 kill นะครับผู้ชายนะครับ2เกมนะครับให้ได้ 12 kill นะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับก็สำหรับ clan ของพี่นะครับก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่สนใจเข้า clan ของพี่นะครับก็สามารถติดต่อมาได้ที่ Facebook ของพี่เลยนะครับที่ใต้คลิปนี้นะครับโอเคนะครับก็สำหรับต่อไปนะครับก็ช่วงนี้นะครับพี่อาจจะ stream ใน Nimo เป็นส่วนใหญ่นะครับก็ฝากกดติดตาม Nimo พี่ด้วยนะครับพี่จะขึ้นให้ที่ตรงนี้เลยนะครับก็สำหรับน้องๆคนไหนที่อยากดูพี่ดัน rank นะครับก็พี่จะดันให้ดูอีกแค่ 7 วันนะครับซีซั่นหน้าพี่ก็คงไม่ได้ดัน grand แล้วนะครับอาจจะดันกับผู้ชมทางบ้านอะไรอย่างนี้นะครับช่วยผู้ชมทางบ้านเก็บแต้มอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับ YouTube นะครับก็คนไหนที่ยังไม่กดติดตามพี่นะครับก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับคนไหนที่กดติดตามแล้วไม่แจ้งเตือนนะครับก็ฝากกดติดตามใหม่ด้วยนะครับแล้วก็กดกระดิ่งใหม่ด้วยนะครับโอเคนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย